สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคาร สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองของวันก่อนหน้านี้เราได้สรุปภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำไปให้ได้ทราบไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เองดูเหมือนว่าราคาได้ลงมาไซด์เวย์ใต้แนว หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ คาดว่าจะรอดูสถานการณ์การสู้รบว่าจะไปในทิศทางใดนะครับ รอดูท่าทีจากกลุ่มต่างๆ ว่าจะเข้ามาช่วยเหลือปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากร ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของบริษัท Shining Gold Bullion นะครับ ไปดูมุมมองของทางคุณวิโรสินีและ Shining Gold กันว่าทิศทางราคาทองคำหลังจากนี้มันจะออกในรูปแบบไหนได้บ้าง แล้วนักลงทุนควรจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีนะครับ ทางลงทุนระยะสั้นรวมถึงการลงทุนระยะยาว ไปพูดคุยกับคุณวิโรสินีกันเลยครับ สวัสดีครับคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
มันเริ่มมีอาการย่อตัวนี้แค่พักตัวหรือว่าสถานการณ์มันเริ่มเริ่มดูดีขึ้นแล้วครับ
เริ่มมีตัวแทนอยากไปเจรจานะคะ เป็น เป็นตัวแทนเจรจา เรามาเช็คกันดูว่ามีใครบ้างเนาะ ตอนนี้อเมริกาก็มีการส่งแอนโทนี บลิงเคนเข้าไปแล้วรอบนึง
อืม
แล้วกำลังจะกลับไปอีกรอบสอง
ครับ
แล้วก็มีคุณไบเดนเนี่ยเขามีตารางที่จะเดินทางไปพรุ่งนี้ละ ไปคุยกับอิสราเอลว่า
อืม
แต่ แต่คุยที่นี้ยังไม่ได้ยุติสงครามนะ เป็นการแค่หยุดยิงชั่วคราว
อืม
เพื่อลำเลียงคนออกให้หมด หกแสน กว่าคนนะคะ ที่เขากำลังจะต้องลงใต้เนี่ย
อืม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 
เขายังไม่หมดเนาะ
อืม
แล้วก็แต่มันก็มีสัญญาณบางอย่าง อย่างเช่นคุณปูตินเนี่ย คุณปูตินก็ต่อสายคุยกับอียิปต์ ซีเรีย อิหร่าน ปาเลสไตน์ ให้หยุดยิง
อืม
ชั่วคราว เพื่อสิทธิมนุษยชน ไอ้คำว่าหยุดยิงชั่วคราว ถ้าเกิดหยุดยิงกันหนึ่งวัน หรือครึ่งวันเนี่ย มันก็จะมีผล คือพื้นเดิมของเทคนิคอ่ะ เขาเริ่มมีสัญญาณแปลกๆ อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยเขาเปิดแก็บกระโดดลงตอนช่วงเช้าเราเห็นว่า
อืมใช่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 ครับ
อืม เราจะเห็นว่าแก็บมันสิบเหรียญนะ แต่ว่าเขาก็ปิดแก็บเรียบร้อย แล้วก็มีการซึมลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จากที่เคยบอกว่าเดี๋ยวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เขาจะปฏิบัติการภาคพื้นดิน แล้วเขาก็เลื่อนไป
อืม
เพราะว่าเหตุผลทางอากาศเนี่ย
อือฮึ
มัน มัน มันขึ้น มันขึ้นยิงจรวดไม่ได้อะ เพราะว่าสภาพอากาศมันไม่อำนวย
ครับ
มันก็เลยเป็นผลว่า เออ ข่าวแทนที่มันจะมาบวกแบบ บวกในวันจันทร์ต่อ มัน มันไม่มี มันก็เลยเปิดแก็บกระโดดลง เราก็เลยเห็นว่า เออ สัญญาณแบบนี้มันเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งว่า ราคามีโอกาสจะไหลลง ถ้าสมมติว่าสถานการณ์ไม่บานปลายเพิ่มขึ้นนะ
อืม
ก็มีโอกาสที่จะไหลลง แต่ถามว่าไหลลงแล้วมันจบหรือยัง การปรับตัวขึ้นยังจบหรือยัง ยังไม่จบ ตราบใดที่ยังไม่มีการเจรจาเพื่อยุติสงครามเนี่ย ก็ยังไม่จบ แล้วโอกาสที่มันบานปลายก็ ก็ยังคงมี อย่างเช่นเราจะเห็นว่า เออ เริ่มมีข่าวแบบ มีการโจมตีอิสราเอลเนี่ย มีการไปโจมตีฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนตรงตะเข็บชายแดนเนี่ย
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อเมริกาเนี่ยเขาพยายามทำก็คือเข้ามาเจรจาเนี่ย เขากลัวมันลาม มันบานปลายหรือเปล่า ไปนอกประเทศหรือเปล่า คือนอกกลุ่มใน ในกาซาเนี่ย ถ้าเกิดมันมีบานปลายไปแฝงตัวอยู่ที่อื่นเนี่ย มันจะควบคุมยาก
อืม
เราก็เลยประเมินว่า เออ ตรงนี้มันคือความเสี่ยง ที่เราอาจจะถึงแม้ว่า เออ ภาพรวมเทคนิคมันจะดูซึมลง แต่เราเล่น short ไม่ได้
อืม
แต่ถามว่าจังหวะในการเข้าเนี่ยมันมันก็มีเป็นช่วงๆนะ อย่างเช่นสมมติว่าตอนเช้าเนี่ยมันจะมีการสร้างสร้างกรอบสามเหลี่ยม ถ้าดูลาย สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่ากรอบสามเหลี่ยมเนี่ยเขาพยายามยืน หนึ่งเก้าหนึ่งสอง
ครับ
เพื่อจะกลับไป test ที่ หนึ่งเก้าสองสี่ ถ้า test หนึ่งเก้าสองสี่ แล้วเขาผ่านได้ เริ่มมีสัญญาณข่าวบวกเข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะไป
อืม อือ
อืม
ฮึ ๆมัน
แต่ในทางกลับกัน ถ้าเขา test แล้วเขาไม่ผ่าน ย่อลงมาครั้งนี้อาจจะหลุดที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง มา หนึ่งพันเก้าร้อย มา หนึ่งแปดแปดศูนย์ แต่น่าเข้าทั้งหมดนะคะ
อืม อือฮึ คือมอง มองแนวโน้มระยะกลางก็ยังดูดีอยู่ใช่ไหมครับ?
ระยะกลางของทองอะยังดูดีอยู่ คือภาพรวมที่เราเคยคุยกันสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มันคือมีปัจจัยลบเข้ามา อยู่ดีก็มีสงครามเข้ามา มันก็เหมือนกับว่าทำให้การลงด้านล่างมัน มันชะลอการลงชั่วคราวแล้วดีดขึ้นมาขึ้น ขึ้นมา แต่ว่าถามว่าตรงขา C เนี่ยมันจบหรือยัง มันยังไม่จบ มันยังไม่ มันยังไม่ปลอดเขตอันตรายค่ะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ทะลุ
อืม
คือเขาเด้งขึ้นมาเพราะข่าว แต่เขายังไม่สามารถทะลุ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ได้ คือขา C มัน มันอยู่ area C อะ ที่สามารถเด้งสวิงแบบนี้ได้ แต่มันแค่สวิงเร็วไปหน่อย
อืม
เพราะข่าวสงครามเขามาเบรกเนาะ ทำให้สวิงเลย
อืม
แค่นั้นเอง
อือฮึ ๆ แล้วที่สำคัญคือเรา เราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าทางอเมริกาคิดอะไร รัสเซียคิดอะไร อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูเหมือน ดูเหมือนมือที่ สาม ที่จะเข้ามาในเหตุการณ์อะมันน้อยมากเลยนะครับ
เอ่อ เริ่มมีประมาณ สี่ ประเทศนะ แต่ประเทศที่สำคัญทั้งนั้นเป็น เป็นมือการทั้ง <chuckles> เราจะบอกว่าทั้งยุก็ไม่ได้เนาะ
อืม
คือมือที่พยายามห้ามทัพและหยุดชั่วคราวกับมือที่อาจจะมีกำลังเสริมให้ได้ อย่างเช่นอเมริกาเนี่ยเขาเราก็รู้อยู่ว่ามีกำลังเสริมให้ทางอิสราเอลได้อยู่
ครับ อืม
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของมนุษย์สิทธิ
มนุษยธรรม
มนุษยชน ใช่มนุษยธรรม
อืม
มันเป็นเรื่องมนุษยธรรมที่จะต้องเข้ามาห้ามให้หยุดยิง แล้วย้ายคนที่ไม่เกี่ยวข้องออก อย่างเช่นแบบผู้หญิงเด็กอะไรพวกนี้ย้ายออกไป
อืม
เพราะไม่งั้นอิสราเอลจะผิดเรื่องสิทธิมนุษยธรรม
อืม
และอาจจะโดนเข้าแทรกได้ ยู เอ็น เข้าแทรกหรือจำเป็นจะต้องเข้าแทรก
ครับ
ซึ่งสถานการณ์ตรงนั้นพอมันหยุด stop ตรงนั้นแล้วมันจะเป็นผลลบกับราคาทอง
คุณวิโรสินีให้น้ำหนักกับ เอส พี ดี อาร์ มากน้อยแค่ไหนครับ เมื่อเช้าขายมาอีก เจ็ด ตันเนี่ย
เออเรา
มัน
เราไม่ค่อยเน้น เพราะ เอส พี ดี อาร์ เป็นกองทุนขนาดใหญ่ เขาอาจสามารถ hedging ก็ได้ take profit ทำกำไรออกมาก็ได้
อืม
แล้วต้นทุนเขาต่ำกว่าที่เราเล่นกันอยู่แน่นอน
อือฮึไม่
เพราะต้นทุนเขามีกันมาตั้งแต่ต่ำกว่าพันน่ะ ต่ำกว่าแปดร้อย
อา
เจ็ดร้อย ลงมา เขาไล่ลงมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อิงภาพรวมระยะสั้นกับ เอส พี ดี อาร์ เลย
อืม ๆ เห็นมาเห็นคิดว่า
ค่ะ
เอ๊ะ แปลกดีเนาะ ทองก็ยังขึ้น แต่ก็ เออ ก็ยังขายทำกำไรออกมาเรื่อย ๆ เลย ทำนองเนี้ย เอาอย่างงี้ อย่างงี้ตัวของ Gold Spot แนะนำการลงทุนยังไงดีครับ?
ถ้า Gold Spot เนี่ยเมื่อเช้าเราเห็นเขาย่อลงมาที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง เริ่มมีสัญญาณการซื้อเข้ามา ถ้าเขาเบรก สองสี่ ได้แสดงว่าเขาจะไป แสดงว่าตรงช่วงเนี้ยถ้าเกิดคนจะเข้า จะเข้าช่วงแถวๆ หนึ่งห้าหนึ่งสาม เนี่ย จะต้องมี เอส แอล ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ไม่ควรหลุด ถ้าเราจะเล่นตามกรอบเทคนิคแล้วรอข่าวว่าข่าวเขาจะพยุงไปไหม
อืม
ไม่ควรหลุด ถ้าหลุดเราต้องถอยมา พันเก้าร้อย กับ หนึ่งแปดแปดศูนย์ มันจุดที่น่าเข้ากว่า ก็คือ play safe
ครับ
ก็คือลงแล้วมันจะมีพื้นฐานทางเทคนิคที่รองรับที่หนักแน่นกว่า อย่างเช่น ทางรายวันเนี่ยเราจะเริ่มเห็นกราฟฟอร์มตัวเป็น reverse head and shoulder จะมีแนวรับแถว
ครับ
พันเก้าร้อย พันแปดร้อยแปดสิบ ซึ่งจุดนั้นน่ะ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ถ้าเขาไม่หลุดเนี่ยเขาจะเริ่มกลับเทรนที่สวย มีการยก low ยก high ที่สวยขึ้น
อืม ครับ
ตรงนั้นค่ะ
อือฮึทองไทย
เอาเป็นเราแบ่งเป็นนักลงทุนระยะสั้นดีกว่า
อา
ระยะสั้นถ้าอยากเข้า
ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งสอง stop loss ที่
ครับ
หนึ่งศูนย์ แล้วเข้าใหม่ที่
อืม
พันเก้าร้อย พันแปดร้อยแปดสิบ stop loss หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ ถ้าข่าวเขายามไปอย่างที่เราเราประเมินว่าเออเจรจาเป็นแค่หยุดยิง
อือฮึ
แต่ไม่ใช่ยุติสงครามเนี่ย มันน่าจะผลักดันไปสักสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งที่ที่เขาพร้อมจะรบเพราะว่าทางกลุ่มเขาประกาศเขาจะกวาดล้างอยู่แล้ว
อืม ครับ
จะกวาดล้างฮามาสซึ่งมันมันก็คงต้องใช้เวลาค่ะ มันไม่น่าจะจบแค่วันสองวัน อืม
อือฮึ ๆ แล้วก็ระยะกลางก็เข้า เข้าตรงจุดไหนครับ?
ระยะกลางเนี่ยจะมี พันเก้าร้อย กับ พันแปดร้อยแปดสิบ ถ้าระยะสั้นซิ่งหน่อยก็ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ตรงนี้ค่ะ
เป้าหมายครับ
เป้าหมายจะมี test test เพื่อดูว่าเบรกไหม
อืม
หนึ่ง หนึ่งเก้าสองสี่ หนึ่งเก้าสามแปด ถ้าเบรก สามแปดสี่ศูนย์ ได้มีโอกาสเลยที่ขาบวกจะมาได้ให้เขาไป หนึ่งเก้าหกห้า ได้
อือฮึ
สบายๆ
ๆ ทองไทยล่ะครับ
ถ้าเป็นทองไทยวันนี้บาทเขาเด้งอ่อนขึ้นมาหน่อยนึง เพราะฉะนั้นการไล่ราคาก็มีความเสี่ยงเนอะ เพราะว่า spot เริ่ม
ครับ
rebound เล็กๆ บาทอ่อน เพราะฉะนั้นเรารอถ้าถึง สามสองแปดร้อย ก็ค่อยเข้า
อืม
สามสองแปดร้อย เนี่ยจะเทียบ gold spot ประมาณ พันเก้าร้อย
ครับ
แล้วก็ สามสองห้าร้อยห้าสิบ ก็ play safe ก็คือประมาณ พันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญ
อืม
ถ้าสถานการณ์ยังไม่ได้ชัดเจนว่าเขามีการปะทุตุ้มตั้มกันมาเร็วๆนี้ก็ยังรอใจเย็นๆรอดีกว่า
แล้วไป ครับ แล้วไปเป้าหมายที่ไหนครับ
ราคาไทยเนี่ยตัวติดต้านเขาอยู่
ครับ
สามหมื่นสามพัน ถ้าเขาทะลุไปได้ก็จะมี สามหมื่น สามหมื่นสามร้อย
ครับ
ห้าร้อย ตามลำดับค่ะ
โอเค ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นั่นก็คือมุมมองของคุณวิโรสินี สดากร ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของทาง Shining Gold Bullion ทั้งในส่วนของ Gold Spot แล้วก็ทองคำไทยนะครับ คุณวิโรสินีก็บอกว่าช่วงนี้เองยังต้องรอดูสถานการณ์การสู้รบของอิสราเอลกับฮามาสอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เพราะว่าดูเหมือนอาจจะซาซาลงไปแต่อิสราเอลก็ระบุว่ายังไม่โจมตีหนักเพราะว่าเพื่อต้องการให้ประชาชนได้อพยพออกจากฉนวนกาซานะครับ ขณะท่าทีของสหรัฐก็แลดูจะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ ต้องมาดูว่าทิศทางหลังจากนี้การสู้รบจะเป็นยังไง จะชะลอตัวแค่นี้หรือว่าจะเพิ่มทวีความรุนแรงขึ้นมานั้นจะส่งผลต่อราคาทองคำโดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาปรับขึ้นมาหนึ่งร้อยดอลลาร์มาจากสถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสล้วนๆเลยแล้วต้องดูว่าทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลที่ GoldAround ยกมาฝากกันในช่วงนี้ ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์แล้วก็ติดตามข่าวสารเรื่องของการลงทุนทองคำผ่านทางช่องทางต่างๆของ GoldAround ได้เลยครับ เรามีมาอัปเดตทุกวันวันละ หนึ่งถึงสอง คลิปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ